ในเวลาแค่7นาทีกับ21วินาทีนะครับ บางแสน42 2024 นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานบางแสน42 2024 นะฮะ คือปีนี้เราก็วิ่งงานบางแสนเป็นปีที่ 5 จะเป็น Chapter5 นะครับ แล้วก็คอนเทนต์วันนี้เราจะใส่เสื้อ งานบางแสน ตั้งแต่ปี 2019 21 22 23 แล้วก็ 24 นะครับ ก็รวม 5 ปีพอดีเราจะเปลี่ยนเสื้อทุก 8 กิโลนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็คราวนี้เราจะใส่รองเท้าแตะ Ving ในการวิ่งฟูลนะครับเป็นการใส่ Ving ครั้งแรก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาจะออกเป็นยังไงปกติเราก็เวลาไม่ดีอยู่แล้ว 6 ชั่วโมงอัพอยู่แล้ว
เพราะเราเปลี่ยนรองเท้าไปเรื่อย
ใช่ตอนนี้เราก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดแล้วกันอยากคุมอยู่ที่ประมาณเพจ7ก็เดี๋ยวดูกันว่าได้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศในเส้นทางวิ่งงานวิ่งจะเป็นยังไงครับปีนี้ ไปเดี๋ยวรอปล่อยตัว บล็อก C นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเข้าบล็อกกันครับ เสื้อช่วงกิโลที่ 1 ถึงกิโลที่ 8 จะเป็นเสื้อปี 2029 นะครับเป็นของพูม่า ปึ๊บปึ๊บ ไปเข้าบล็อกกันนะอีก6ชั่วโมงเจอกัน <laughs> บล็อกเราก็ C1 นะครับ
cut off ที่1นะคะใน
ไปเข้าบล็อกกัน
ต้องใช้เวลานะคะ1ชั่วโมง 5 4 3 2 1
ไปครับปล่อยตัวแล้วบางแสน42 2024นะครับ เป็นการปล่อยตัวบล็อก C นะ มีชุดอลังการมาก สวัสดีครับ ครับวิ่ง7ปีแล้วครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดใส่แฟนซี
ที่90แล้วครับ
เหรอครับ แฟนซีทุกปีเลยป่ะ
ก็เพิ่งมา2 ปี
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
สู้ๆนะครับสวัสดีครับ จุดไฮไลท์แรกนะครับก็จะเป็น ป้าย ของบางแสนนะครับ ป้ายนี้ เป็นการบอกให้รู้ว่า อยู่ที่ระยะกิโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิโลเมตรที่5แล้วนะครับ พอใส่เสื้อตัวนี้ปี2019ก็นึกถึง มาราธอนแรกนะครับอันนี้ก็คือเป็นฟูลแรก ของเรานะครับ พอ สมัครด้วยช่วงนั้นก็คือวิ่งได้ประมาณ10โล แล้วก็ลองลอตโต้ดูแล้วบังเอิญได้ก็เลยมาลงฟูลนะครับ โดยที่ช่วงนั้นนี่ เหยมาก <laughs> เตรียมเป้น้ำมาด้วยนะวิ่งน้ำกระสอบซอกแซกซอกแซกซอกแซกไปตลอดทาง ด้วยความที่กลัวว่าจะไม่มีน้ำกินระหว่างทางนะครับ แต่ว่างานบางแสนเขาจัดดี ก็ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆโอเคครับเดี๋ยว ไปตอนนี้5โลแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อ กิโลที่8นะครับ อยู่ช่องวิ่งนี่นะ
วิ่งนี่นะเดี๋ยวผมไปติดตาม
ใช่ ได้อันนี้วิ่งฟูลแรกใช่ไหมครับ
คู่แรกครับผมทั้งสองคนเลย
อ๋อแต่ดูท่าทางเหมือนวิ่งมานาน
ก็มีซ้อมบ้างครับ
ซ้อมบ้าง
ครับส่วนมากจะวิ่ง half
อ๋อ
จะลงระยะ half ครับ
วันนี้กะจบประมาณกี่ชั่วโมง
ยังไม่กล้าคาดหวังครับยังไม่ตั้ง
อ๋อไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ก็ สู้ๆนะครับ
ครับผมครับ
ก็เก็บแรงเฉลี่ยแรงดีๆ
ครับผม
โอเค ได้สู้ๆ
ครับผมครับ
ครับผม เปลี่ยนเสื้อกันนะ เสื้อปี2021 นี่ก็เป็นเสื้อปี 2021 นะครับ ปี 2020 เราเว้นไป 1 ปีนะครับ ไปกันต่อ ขอบคุณครับ ไปครับเรียบร้อย กิโลที่ 8 แล้ว ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่ 14 แล้วนะครับ ก็เสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อปี 2021 ก็จะเป็นเสื้อ ยังเป็นแบรนด์พูม่าอยู่นะครับ สไตล์ก็ จะเป็นสีฟ้าเหลือง สีเหลืองจะน้อยกว่าทุกปีนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นน่าจะวิ่ง ต้นปีกับ ปลายปีในปีเดียวกันนะครับ โอเค ช่วงนั้นที่เราวิ่งก็ เหมือนเดิม เกือบใช้เวลาเต็ม 6 ชั่วโมงกว่าเหมือนกันครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในช่วงต่อไปนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 15 นะครับกำลังจะเข้าสู่สะพานชลมาศ วิถีนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานแล้วนะครับ ยาวๆ วันนี้น้ำทะเลหนุนขึ้นมาถึงฝั่งนี้เลยนะ กิโลเมตรที่ 16 ครับ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเสื้อกันโอ้ลมแรงมาก
ลองถามจานดูดิ สปอนเซอร์ครับผมน้ำเปล่าตัวหน้านะครับ สปอนเซอร์ครับน้ำเปล่าตัวหน้านะครับ สปอนเซอร์ครับผมน้ำเปล่าตัวหน้านะครับ สปอนเซอร์ครับผมน้ำเปล่าตัวหน้านะครับ ครับผมสปอนเซอร์
นี่ก็จะเป็นเสื้อปี 2022 นะครับ จะเปลี่ยนแบรนด์เป็นไฮนะครับ ก็เป็นแบรนด์ใหม่ สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สีเหลืองก็จะน้อยลง เสื้อปี 2022 นะครับ ก็เป็นแบรนด์ไฮนะครับ ดูเสื้อ ก็จะเป็นสีเหลือง กับสี แบบนี้นะครับ ผ้าก็จะเรียบๆมันๆ ก็จะต่างไปกับพูม่านะฮะ โอเคช่วงปีนั้นที่เราวิ่งก็ วิ่งเรื่อยๆเหมือนกัน ก็จบแบบใช้เวลาเต็มที่ครับน่าจะ6ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน ก็ช่วงท้ายๆก็จะโดนแดดเผาตามฟอร์มนะฮะโอเค นี่ก็เป็นเสื้อตัวที่3แล้วไปต่อกัน โอเคถึงจุดกลับตัว ที่20โลนะครับ
เย็นทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เย้ โอ้โหแฟนซีขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเราก็ถึงจุดกลับตัวกิโลเมตรที่20กำลังจะเข้ากิโลเมตรที่21แล้วนะครับ โอเคครึ่งทางแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ เป <coughs> ลี่ยนมาใส่เสื้อปี 2023 แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบรนด์ 4F นะครับ โอเคก็เป็นตัวล่าสุดเดี๋ยว วิ่งไปอีกสัก8กิโล เราก็จะเปลี่ยนเป็นปี ใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับ เสื้อตัวนี้ เราใส่วิ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับโอเค ไปตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วไปชมบรรยากาศ ตอนสว่างกันครับ อันนี้ฟูล7แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่7 แล้วเหรอ
ใช่ที่บางแสนนะคะ
มาต่อเนื่องเลยป่ะ
ต่อเนื่องมีเป็นโควิดช่วงหนึ่ง
อ๋อ
ที่เป็นรักษาสิทธิ์ไว้
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วฟูลทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
10กว่าแล้วค่ะไม่ได้นับ <chuckles> ค่ะ
โอ้ โอเค แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้บางแสน
ใช่ๆ
ใช่ไหม อ๋อ
<chuckles> มันใกล้ดีค่ะมาง่าย <chuckles>
อ๋อครับ
อันนี้เหรอคะมา
แล้วก็ อันนี้ครั้งที่ 5
ที่เท่าไร อ๋อครั้งที่5 อ๋อ
ครับ โอเคขอบคุณครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอถ่าย7ปีหน่อย กิโลเมตรที่30แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูซุ้มอาหารกันว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ ไปดูกัน นี่คืออะไรครับมาม่า
อ๋อ
มาม่า โอเคแล้วก็กล้วยครับกล้วย แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ หมูปิ้ง
ใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
ใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วย
ได้ค่ะ หมูปิ้งไหมคะร้อนๆเพิ่งขึ้นจากเตาเลยค่ะ
เอกลักษณ์มากครับหมูปิ้ง <laughs> สวัสดีครับ นางฟ้า นางฟ้าเป็นใคร <laughs> เป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากน่านค่ะ
มาจากน่านเลยเหรอโอ้มาทุกปี
ค่ะ ทุกปีปีนี้ปีที่6แล้วค่ะ
ทุกปี ปีที่6ปีหน้าก็ปีที่7แล้ว อ๋อได้ chapter 7ครับ
เจอกันค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ ก็เป็นหมูปิ้งนะฮะ ไฮไลท์แต่เรากินไม่ไหว เรากลับมาที่เสื้อ ปี 2023 นะครับตัวนี้เราใส่วิ่งปีที่แล้ว สิ่งที่น่าจดจำก็คือ ปีที่แล้วเราใส่นันยางมาวิ่งมาราธอนบางแสนนะฮะ ก็ เจ็บปวดกันไป นิ้วเท้าพองอะไรก็ว่าไปฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี โอเคปีนี้ เราจะจบที่เวลาเท่าไหร่ไปดูกันเหลือเสื้อตัวสุดท้ายครับจะเปลี่ยนที่กิโลเมตรที่32โอเค ไปอีก2กิโลนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อปี 2024 ตัว ล่าสุดนะครับ ที่เราจะใส่วิ่งเข้าเส้นชัยกันนะฮะ โอเค เป็นการเปลี่ยนเสื้อ ครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นชัยกันด้วยเสื้อตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นกิโลเมตรที่33แล้วนะครับ <coughs> ก็เหลืออีก7 8 9 9โล จะครบ ฟูลนะครับ ไป แล้วก็ ปีนี้เราก็ เปลี่ยนจากนันยางปีที่แล้วนะครับมาเป็นรองเท้า Ving นะครับคู่นี้ ก็ใส่ซ้อมมาสักระยะหนึ่งแล้ว ชอบตรงที่มันสบายไม่บีบเท้านะครับ ก็เลยลองเอามาวิ่งฟูลดู ตอนนี้เรา พ้นเนินนาซานะครับเนินแรก ใช้เวลาไป4ชั่วโมง25ก่อ pacer 530อยู่แล้ว ตอนนี้เราถึงกิโลเมตรที่37แล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นเขาสามมุข โอเคไปขึ้นกันทุกปีครับที่เขาสามมุขนี่ฮะดู บรรยากาศส่วนใหญ่จะเดิน ครับตอนนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่38จะเข้า39แล้วนะครับ เราอยู่ที่จุดชมวิวบางแสน โอเคไปเดี๋ยวขึ้นเนินนี้ แล้วก็ลงนะครับ โอเค ใกล้ละ ป้ายเขาสามมุขบางแสน
อยากได้รูปสวยๆวิ่งมาในช่องซ้ายรูปสวยๆวิ่งมาในช่องซ้ายเลยนะครับ
นี่คือ แลนด์มาร์คนะฮะของงานบางแสน อีกจุดหนึ่งนะครับ1กิโลจะเข้าเส้นชัยนะครับ pacer 545 โอเคไปเราจบ545กันแล้วกัน เราไปเข้าเส้นชัยพร้อม pacer 545กันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาเอา เหรียญ CHAPTER5 นะครับวิ่งมาราธอนที่บางแสนครบ5ครั้ง ที่นี่ครับ CHAPTER5 ครับ โอเค
รออะไรมาถึงก็ทิ้งตัวแล้ว4973
4973
นี่ครับ
ด้านนี้ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ ได้แล้วนะฮะเหรียญ CHAPTER5 มาดูกันว่าสวยงามแค่ไหน ได้แล้ว ชิลิน5 ปี แล้วเราจะไปถึง7 ปีนะ ป้านะ